ครับ สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC ที่อยู่ทางบ้าน <coughs> วันนี้มาอีกแล้วพี่น้อง บ้านน้อยดอนคอง พาพี่น้องมาเบิ่งพี่น้องบ้านม่วงใต้ ปล่อยงัวออกไปเลี้ยง ช่วงนี้เลี้ยงขึ้นโคกพี่น้องเอ้ย เกี่ยวข้าวแล้วใหม่ๆ ลำบากมาหลายเดือน ถึงคราวสิสบายมันสิสบายบ่ สิเลี้ยงง่ายปานใด มื้อนี้ก็บ่ค่อยลมปานใดพี่น้อง 3-4 มื้อที่ผ่านมาก็ลม ลม ไป ตามไปเบิ่งพี่น้อง เพิ่นสิไปทางใด โดนๆ ก็จั่งได้มาเทื่อหนึ่ง แต่กี้ก็เอานั่นแน่ เอานี่แน่ อยู่บ้าน บ้านดอนตูม มื้อนี้มาบ้านม่วงใต้ พาพี่น้องมาชมบรรยากาศ <coughs> ปล่อยงัวออกไปเลี้ยงขึ้นโคก พี่น้อง ขึ้นโคก ยามคืนก็หนาว ยามเว็นก็คือสิฮ้อน นี่อยู่ในวัดพี่น้อง <coughs> วัดวงวารี บ้านม่วงใต้ ตำบลมะเฟือง อำเภอพุทไธสง จังหวัดบุรีรัมย์ คนละตำบลแต่อำเภอเดียวกัน แต่กี้ก็ตำบลเดียวกันนี่ ตอนนี้ก็เลยแยก แต่กี้บ้านดอนตูมกับตำบลมะเฟืองคือกัน แต่เดี๋ยวนี้แยกออกไปแล้ว เป็นตำบลบ้านยาง ไปเบิ่งนำกันยาวๆ พี่น้อง มันจะไปฮอดไส บ่ได้มาหลายเดือนอยู่ 2 เดือนมั้ง เดือนกว่าๆ ประมาณ 2 เดือน สมาชิกใหม่ก็ออกหลายแล้ว อันคอกใหญ่เด้อพี่น้อง คอกใหญ่ <coughs> คอกใหญ่ 60 ตัว พ่อใหญ่เองก็ไปแล้ววะ เหลือแต่คอก นี่มันไปอยู่ไสแล้ว อันนี้ก็เลี้ยวซ้าย ถนน ทางเลาะบ้าน ทางอ้อมบ้าน ทางลัด บ่เข้าในบ้านก็มานี่ล่ะ ไปเรื่อยๆ พี่น้อง เบิ่งนำกันยาวๆ นี่ เบิ่งเพิ่นสิไปทางใด ไปทางใด โดนๆ นี่มาเทื่อหนึ่ง ส่วนมากก็พาพี่น้องลงถ้ำ มื้อนี้ขึ้นโคก ขึ้นโคก โอ้ย ไปเลยไป เหลืออีกไกลอยู่ เราจะได้กิน อย่าใจฮ้อน มันหลายอยู่ดอกหญ้า งัวมันหลายพี่น้อง ทางมันแคบ รถก็มาผสมโรงเข้าไปอีก โอ้ <laughs> ยากกว่าเก่า โอ้ย ซุมแวลงไปพุ้นก็มี อันนั้นมันหากินเนี่ยมันก็หาไปเลย แต่ว่ามันดีก็แปลกใจอยู่ คือว่ามาไล่สองคน แต่มาต้อนอยู่คนเดียว มาเด้อ มาเด้อ เออ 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 มาไล่เอาได้เหรอ ฮอดทางแวอีกแล้ว เลี้ยวขวา ขึ้นโคกไปแล้ว มันตรงไปเข้าอำเภอพี่น้อง อำเภอพุทไธสง อันนี้บ่ตรง เลี้ยวขวาขึ้นโคกแล้ว หาหม่องอยู่หม่องกิน คลองส่งน้ำ ส่งน้ำมาจากแก้มลิงพี่น้อง เป็นเนินนาปัง ตอนนี้กำลังไถอยู่ เห็นไถอยู่ บ่ทันได้สูบน้ำขึ้นมา คำว่าน้ำนี่ก็หลายโพดบ้านใต้ อยู่แก้มลิง หลายคักหลายแน่ เอ้า
ไปทางไหน
ไปทางนี้แหละ แล้วบ่ห่วงลูก ลูกเอิ้นเอาแล้ว มาแล้วเป็นท่งเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ย ยามแลงผีป่าช้า ผีป่าช้าบ้านม่วงใต้ แต่ซุมื้อนี้บ่ได้เผาแล้วผีป่าช้า เผาเมรุอยู่วัด ผู้ใดตายเขาเผาเมรุนะครับ ยุคเทคโนโลยีพัฒนาเบิดแล้ว ไกลเติบอยู่พี่น้อง เติบหนึ่ง สัมภาระหลายพี่น้อง กำลังไถ จักหน่อยเฮ็ดนาปังแล้ว สูบน้ำมาจากแก้มลิงพี่น้อง สบาย แน่นอน บ้านใต้ บ่มีบ้านตูม เกี่ยวข้าวแล้วบ่มีหยัง คลองส่งน้ำนะ จักหน่อยน้ำไหลลวงๆ มานี่ โอ้ย เฮ็ดนาสองเทื่อ อีกฝูงหนึ่งพี่น้อง ตามหลังมาอีก หลายคักงัวเพิ่นน่ะ โอ้ย พี่น้องเอ้ย ท่งไฮ่ท่งนา เตรียมเฮ็ดนาปัง แถว น้อย ปีใหม่ มกรา กุมภา มีนา สิเต็มท่งคือเก่า เขียวปื้อคือเก่า ตอนนี้กำลังเตรียมสถานที่ เตรียมไฮ่ เตรียมแปลงนาเจ้าของ ไปเรื่อยๆ พี่น้อง บ่ทันได้ฮอดหม่องเลี้ยงอยู่ คือสิแซ่บ เฟืองเขาก็ได้ คือบ่กินในนา มันเขามาเตรียมไว้ที่มันมักหลายแซ่บ ช่วงนี้ข้าวน้ำก็บ่มีแล้ว <coughs> ไคแน่อยู่ ก็สิมีแต่ฮั้วแต่สวนแหละนะ สวนหนึ่งพี่น้อง เดี๋ยวอีกทีหนึ่ง ต้องระวังให้เพิ่น งัวไปกินก็ได้เรื่องเลยล่ะ งัวเขา ต้องระวังดีๆ จักหน่อย ได้มาก็มีฮั้วมีสวนประปรายพี่น้อง อันนี้ก็สวนหนึ่ง ห่างจากหมู่บ้านกิโลกว่าแล้ว ถนนนี่ก็แต่กี้ก็บ่มีดอก <coughs> มันก็เป็นทางล้อทางเกวียนพี่น้อง จากบ้านม่วงใต้สิไปบ้านตอน บัดนี้พวกก็เลยมาขุดเป็นคลองส่งน้ำ ก็เลยได้ถนน ถนนระหว่างหมู่บ้านขึ้นมา พอได้สัญจรง่ายๆ เทคโนโลยีดี อิหยังดีๆ มันก็ทันสมัยอยู่ มันก็เฮ็ดได้เบิด คันอาศัยแฮงคนก็คือสิบ่ไหวดอก ใส่เครื่องจักรเข้ามาซอย ไปลูกไป หลังก็มาบัด เอ้า คือแว่แล้ว คือสิฮอดหม่องเลี้ยงแล้วครับพี่น้อง สิให้แว่แล้ว แว่ลงท่งนี่ เออ อ๋อ ก็ได้แว่ นี่ <coughs> มีอุปสรรคขวางทางอยู่ข้างหน้า เลนขวาไปบ่ได้ก็เลยไปเลนซ้าย มันก็จั่งฮู้ งัวก็ได้ เจ๋งเจ๋งเจ๋ง ทางนี้เพิ่นกำลังสิหว่านข้าว พี่น้อง หว่านนาตม แสดงว่าตอนเกี่ยวข้าวน้ำยังอยู่ ไปปั่นต่อ แล้วเอาข้าวมาหว่าน สิลงไปท่งนี่พี่น้อง ข้าวหลายอยู่ ว้าย คอกล็อกนี่ยังอยู่นี่หว่า เอา โดด เออ โอ้ย เจ็บตีน คอกล็อกยังอยู่ แต่ว่ามันโดนขายไปแล้ว ฮอดหม่องอยู่หม่องกินแล้วพี่น้องเอ้ย มาประมาณ 2 กิโล ปล่อยลงท่งละ ช่วงนี้ก็สิบ่ค่อยลำบากปานใดดอก <coughs> ข้าวบ่ทันได้มีปานใด อีกจักหน่อยจักเดือนกว่าๆ นี่เอาแล้วบาดนี้ เริ่มสิยาก โดด ถึงหม่องแว่แล้ว เอาเลย นี่ โอ้ย เล็บหลุดซะเนาะกูว่านี่ เฮ้ย เอิบ มา แล้วเราก็เก่งกันไป ช่วงสบายก็ให้สบายแน่เนาะพี่น้องเนาะ ช่วงลำบากก็ลำบากจังเลย หาหม่องเลี้ยงก็บ่มี หม่องเลี้ยงบ่มีแล้ว บ่แล้วก็ยังบ่มีหญ้าอีก โอ้ย ตาย ตาย ชีวิตคนเลี้ยงงัวนี่ เลี้ยงก็น้อย หญ้าก็บ่มี หญ้าก็ตาย สุดยอดแล้ว ทรมาน แต่ละมื้อแต่ละเว็น โอ้ย ทั่วทั้ง ช่วงนี้ก็ไคแน่อยู่ ช่วงนี้ไคแน่ สิเบาใจ ท่งนี้เขาเอิ้นท่งบ้านส้มกบพี่น้อง อีกประมาณจัก 2 โลหน่อยๆ โอ้ย ไปทางบ้านส้มกบ ท่งระหว่างหมู่บ้าน ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งให้ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ที่บ่ถิ่มบ่ปะบ่าวน้อยดอนคอง ให้สุขภาพแข็งแรงเด้อครับเด้อ อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าป่วยอย่าจน ให้เจอแต่สิ่งดีๆ งามๆ ในชีวิต ถูกหวยรวยเบอร์เด้อพี่น้องเด้อ ไปทำงานอยู่ไกลๆ เข้ามาแล้วขอคนละไลค์หน่อยเด้อครับเด้อ พอเป็นกำลังใจให้ผู้ทำคลิปถ่ายธรรมชาติบ้านนาบ้านเฮา ให้พี่ให้น้องได้เบิ่ง คันบ่เห็นไลค์ก็สิหมดกำลังใจ มื้อนี้ก็มาไกลคือเก่า ฮอดพี่น้องบ้านม่วงใต้ อยากได้ธรรมชาติดีๆ ให้พี่ให้น้องเบิ่ง คลิปนี้คือสิมีเท่านี้เนาะครับเนาะ พ้อกันใหม่นะครับเด้อ คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ